พระราชกรณียกิจ การเชื่อมต่อกับราชการแห่งชาติ ที่อยู่ที่สามารถสืบค้นได้ พระราชกรณียกิจ 9 ซอยพระราม 6 ซอย 30 พญาไท พญาไท กรุงเทพมหานคร 10400 ติดต่อ โทร 026182323 อีเมลสำหรับหนังสือราชการ saraban@prd.go.th ส่งข้อมูลข่าวสารสำหรับเว็บไซต์ webmaster@prd.go.th สิทธิลิขสิทธิ์ สงวนลิขสิทธิ์พุทธศักราช 2563 กรมประชาสัมพันธ์ นโยบายเว็บไซต์และความเป็นส่วนตัว นโยบายเว็บไซต์ https://www.prd.go.th/content/category/detail/id/67/i/281 นโยบายความเป็นส่วนตัว https://www.prd.go.th/content/category/detail/id/67/i/282 นโยบายความปลอดภัย https://www.prd.go.th/content/category/detail/id/67/i/283 ข้อกำหนดการแจ้งเตือน https://www.prd.go.th/content/category/detail/id/67/i/284 ข้อกำหนดการใช้งาน Cookies https://www.prd.go.th/content/category/detail/id/67/i/285 ความสามารถในการเข้าถึง รองรับเบราว์เซอร์ Internet Explorer V 11 Microsoft Edge Firefox V 47 0 และ Chrome V 51 เมตริกการเข้าชม มีผู้เข้าชมเว็บไซต์มากกว่า 162 ล้านคน จำนวนนี้เป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น แต่มันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารและการเข้าถึงข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ และนี่คือสิ่งที่คุณต้องการรู้ นอกจากที่เป็นสถานที่สำหรับข้อมูลราชการแล้ววิธีการใช้เว็บไซต์นี้อาจมีผลต่อความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์ทั่วไปมันเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่มีคุณค่า ดังนั้นการเข้าถึงและการใช้งานเว็บไซต์นี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ที่มีประโยชน์และอาจช่วยให้คุณเข้าใจวิธีการทำงานกับเว็บไซต์อื่นๆอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอาจพลาด เว็บไซต์นี้ไม่ได้เพียงแต่เป็นแหล่งข้อมูลที่มีประโยชน์แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพด้วยการศึกษาและทำความเข้าใจกับนโยบายต่างๆที่เว็บไซต์นี้ให้ไว้อาจช่วยให้คุณเข้าใจถึงความสำคัญของการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลและความปลอดภัยในโลกออนไลน์ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคดิจิทัลนี้ คุณมีความเห็นอย่างไร เว็บไซต์นี้เป็นแหล่งข้อมูลที่มีประโยชน์หรือไม่ คุณเห็นความสำคัญของการศึกษานโยบายความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยในโลกออนไลน์หรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น เราชื่นชมการแสดงความคิดเห็นที่เป็นการสนทนาอย่างเป็นกลางและเต็มไปด้วยความเคารพต่อความคิดเห็นของผู้อื่น